เออ น้ำคือมีตลอด บ่สงสัยบ่ ฮะ
เป็นบ่อน้ำเหมือนก็มี
บ่แม่น อันนี้คือ
มันสิเป็นโพงไป
เออ มันเป็นโพงไปฮอด
โพงล่วงไป
สระพังทอง แล้วก็ฮอดบ่องเฮาน่ะไปพู้น ดอนเพียงดอนสวรรค์พู้น เพราะว่าเวลาเพิ่นตักน้ำในบ่อนี่นี่ คุตกนี่ คุไปโผล่อยู่สระพังทอง บางทีคุไปโผล่อยู่ดอนสวรรค์
ตอนนี้เดินทางมาถึงท่าเรือที่หนองหาร จะเดินทางไปเกาะดอนสวรรค์ ระยะทางประมาณ 7 กิโล ตรงโน้น ตรงโน้นเลย แล้วขึ้นเรือตรงนี้ เที่ยวละ 500 บาท เหมาลำไปเลย เราจะเหมาลำไป 500
เหมาลำ หลวงพ่อแปลกทัวร์
แปลกก็มา
หลวงพ่อแปลกทัวร์นะ
อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึง เอาไป
เอาหลวงพ่อมา มา หลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อแปลกทัวร์นะวันนี้เนี่ย จับ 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 เอามา จับ ทัวร์หัวด่วน
ระวังศีรษะ
ระวังสังกะสีนะหลวงพ่อนะ โอ้โห
เสียวขนาด
เสียวได้หลวงพ่อเอ้ย หมอบ หมอบ หมอบหลวงพ่อ
เสื้อ
สามเพียงก็สามว่าให้หมอบ
สี่ว่าให้หมอบ สามศอกมาครับ
โอ้ย ไปยังไง ไปยังไง
ให้หนูไปด้วย
ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับ
โอ้
มา
มา
จับราว จับราว
จับราว
อ้าว สายบาด
นั่งนี่ละ คือ
มีสามคนเท่านี้แหละ
ชูชีพคนละตัว ใจเย็นนะครับ
ของ
โยกเยก
มา
เดินทางมานี้
นาที 15 นาที
โดยประมาณ
กี่กิโล
เรือประมาณ 7 กิโล
กิโล
เราเดินทางมานี่ 7 กิโลนะเนี่ย มาถึงศาลานี่ก็มีกลอง ร้อน มีกลองมีฆ้องให้ลูบ
1,000 กิโล
เนื้อที่ สุดลูกหูลูกตา มีลำเดียวนะที่เดินทางมาวันนี้ ในเวลานี้ ไม่มีใครอยู่เลย เดินทางมาดูข้างใน
เอามานั่ง
บรรยากาศเงียบสงบร่มรื่น ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
พื้นที่ที่ พอ พาไปล่ะ ไปทางใด
โบสถ์ใหม่นะครับผม
ทางนี้ไปใช่ยังนี่
ทางยาวอ้อมเคาะ
ก็บริใหญ่เจ้าคุณวะ
นะครับ
น้อยๆหนึ่ง
กราบขอพรพระบรมสารีริกธาตุในวิหาร
ใหญ่อยู่แล้วนี่
105 ไร่ครับ
ฮะ
105 ไร่
โอ้อันนี้105 ไร่
อันตรายห้ามเข้า
ว่า10 กว่าไร่เหรอ
105 ไร่
105 ไร่ เจ้าคุณว่าเลยว่า10 ถึง15 ไร่นะ
แม่
105 ไร่ครับผม
มาสำรวจมาแล้วเพิ่นจะกล้าว่าปานนี้
105 ไร่
ครับ ในที่เราหาละ77,016 ไร่
เอามาถ่ายรูปถ่ายรูปมาแล้วมาถึงแล้ว เอามา
มาถึงแล้วนะเกาะดอนสวรรค์
ถึงแล้ว
เอาเลยถ่ายเลย
เอามาทำกันไหมถ่ายทำกันไหม
เอาถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ถ่ายเลี้ยวความนะมันเห็นรถเลย
2 โลครึ่ง
นี่ต้นว่า
มีรถเนาะ มอไซค์อยู่นี่เนาะ
ต้นนี้ต้นโพ
1 2 3
สาธุ
ให้ใหม่ครับ คนอุบลครับ
พระเก่าแก่ที่สุดบ่
ครับผม
ประวัตินี่นี่ประวัติอันนี้นี่
เกาะดอนสวรรค์จะเป็นเกาะแม่ไม้ครับ
โอ้ถ่ายรูปไปวุ่น
เป็นเกาะแม่ไม้
ตั้งแต่สมัยใด
เกาะแม่ไม้
สมัยพุทธเหรอครับสมัยเมืองขอม
ผาแดงนางไอบ่
ครับผม
เป็นเกาะแม่หม้ายตะกี้
แม่นครับ ที่เรายืนอยู่นี่เป็นแผ่นดิน เป็นเมืองขอมหมดเหรอครับตะเก่า
โอ้อันที่ว่าโน้ตแม่ใหม่เนี่ย
ครับ
มันเขามา
เขาที่สร้างศาลาน้อยๆลงไปให้เราเหรอครับ เทศบาลรื้อที่หมดครับ
โอ้เทศบาลบ่ให้เฮ็ด
เป็นเฮ็ดแล้วครับเขาลื้อเป็นเขาได้ทวงคืนนะครับ
โอ้ต้นยางที่ใหญ่ครับ
อย่างหน้าครับ
ต้นยางนาของเขา
ต้นยางนา
โอ้ เจ้าเกิดมาก็เห็นแล้วหอเนี่ย
แม่นครับ
โอ้
ผมก็55แล้ว
เจ้านะ
ครับ พระธรรมกายก็ยังบ่ได้มาครับ
เพิ่น
เพิ่นที่สร้างครับโบสถ์เก่าครับโบสถ์เก่าอยู่ข้างใต้หรือ
แม่นบ่โบสถ์เก่าแม่นอยู่พุ่นเหรอ
บ่อยู่นี่แหละครับ
อันนี้มันยังสายเนี่ย
ไปในโบสถ์ก่อนจะ
เป็นเจดีย์เจดีย์เก่า
ออกมาทางนี้
ฮะ โอ้อันนี้
มันต้องเฮ็ดอะไรสักอย่างมันต้องโดนจิตโดนใจมาฮอดปีใด
แล้วเขาไปคุณนะครับเป็นเรียน
ไก่ป่าเอาไก่เป็นไก่ป่าเลยเนาะหากินตามธรรมชาติเลยเนาะ
ชาวบ้านครับเขามาเที่ยวครับซื้อลงมาปล่อยครับ
ตู้บริจาคมาเนาะ
มันอยู่กลางเกาะ
ครับ
คือเปียก
บริจาคไว้ซื้อทูบซื้อเทียนนะครับลงมา
คือเปียกฝนเบิดเปียกน้ำ
เทศบาลเพิ่นบ่มีงบให้แล้วครับ
สอดทางในบ่
ว่าง่ายคือเกาะตำนานเป็นตำนานเกาะกะลีนะไหลนะ เกาะไม่ไม้
ทำบุญทำบุญ
แม่นครับ
ตำนานมานะ ที่เล่าขานมานะ
แม่นครับ
น้องขานน่ะน้ำท่วมหมด
มันก็เป็นเกาะคือกันอยู่ครับ เกาะเล็กเกาะน้อยเกาะใหญ่ครับ แต่มีตัวนี้แหละครับใหญ่กว่าหมู่แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างครับ อันนี้หลวงพ่อเพิ่นยกออกมา
คอย สี่มือเจ้าว่าเป็นสี่เหลี่ยมมึงบอกนั่นนะเป็นหยัง
โอ้มันจะเป็นแท่งประปาเก้าครับ
คือมีฮะ
แล้วก็เขาใช้ประปาตรงนั้น แล้วเขาทีนี้เขาเลยยับออกมาข้างนอกแล้วข้างนอกนี่มัน เป็นป่าซึ่งพัดเขาทำลายเลยครับ
โอ้
แต่ก่อนมันจะเป็นสะพานนะครับลงมาสะพานประปา
คือสะอาดสะอ้านดีจ้ะ
มีน้องชายคนนึงครับเป็นมาดูแลอยู่ครับเทศบาลจ้างให้
สมมติเนาะ
อิติปิโสยักบทจักจบ
รอบหนึ่งพอดีนะ ไหว้พระวัด
บ่อน้ำเลยนะเชือกต่อคือสกัดชุ่มๆครับ สมัยก่อนที่ผู้เฒ่าคนตักน้ำอยู่กับพระนะครับ ทางรุ่นก็โซ่เนี่ยครับ
คุทางล้นแล้วก็มาโผล่อยู่หม้องนี้ เป็นโพงน้ำลอด
แม่นครับตามคลองกับแม่นครับอยู่นี่กับแม่น
อันนี้เจดีย์
รอของ
บูชาปู่ นาคราช
อยู่นี่แหละครับที่เขาถูกหวย12 ล้านนะครับ
12 ล้านถูกหวยบงนี่บ่
ครับ องค์พญานาคองค์สีทองซ้ายสุดนะครับ ที่ว่าคนขอนแก่นนะครับ ที่เป็นเมียฝรั่งนะครับ แล้วก็6 ล้านกับคนยโสธรครับ
มองไหน
นะครับ
นี่ยัง
ที่เป็นกระรอกนะครับ
กระรอก
ครับ กระรอกก็เริ่มหลายแล้วครับ ตามนี้แหละครับ
โพงน้ำลอด ไปถึงหน้าวัดพระธาตุเชิงชุม
ช่วงนี้เนี่ยเพิ่งพากันลงไปไหว้ สวดมนต์
มีหยังในหันโนนสวิน
บ่มีครับ ต้นไม้ล้วนๆ
แบบนี้แหละจะไล่นะ
ตรงนั้นมันคือ ปลูกเลยนะ
พอดีขนาด
ที่ว่าเมียฝรั่งคนขอนแก่นครับ แล้วก็6 ล้านคนยโสธรครับ ตรงกลางนี่แหละร้านเสริมสวยทำงามครับ
ตั้งนะโมสามจบ ตั้งนะโมตอนหลัง
ขอพรกับ ปู่
สุวรรณนาคราช
สรุหายบ่ ฮะ สุวรรณนาคราชนะ
นาคา
อาจจะสลัดตกไปหนึ่ง
สุวรรณมหานาโคมหาลาโภ วิสุทธิเทวาภูเชมิทุติยัมปิกายะ วาจจิตนาโคมหาลาโภวิสุทธิเทวาภูเชมิตติยัมปิกายะวาจจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุวรรณมหานาโค มหาลาโภวิสุทธิเทวาภูเชมิเมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะ คันทะปริตัง
สาธุ
องค์กลางที่พ่อเนี่ย
ตะเคียนคู่
ย่าตะเคียน ทอง สีลานีย่าแม่ตะเคียนทอง สีทิ ลานัน
ต้องถ่ายรูปนะ ภาพนิ่งห้อง
พื้นที่รอบเกาะ ประมาณ2 กิโลเมตรบ่
ครับผม ทางเดิน2 กิโล
เป็นทางเดิน2 กิโลเมตร
ไปทางขวาหรือซ้าย
ขวาครับ
ส่วนมากก็จะเป็นป่าไม้ ป่าไม้ตะเคียน ป่าไม้ยางยางนา เก่าแก่มีอายุเป็นหลายร้อยปี เมื่อกี้ก็ต้นตะเคียนคู่ ต้นตะเคียนแฝด มียืนต้นก็มี
โอ้คืออะไรเนี่ย
มีเครือเถาวัลย์
มันเริ่มลื่นแล้วนะ ควายก็เอามาปล่อยอยู่สิ ควายจักโตมาปล่อย
เป็นร้อย
เป็นร้อยนี่นะ
แม่
แล้วมันสิไปกินทางใด มันบ่เข้ามาพี้ฮะ
เข้าไปทั่วหมดครับ ทั่วหมด
ว่ามันป่านะ เป็นร้อยโตทุก
เป็นควายน้ำ นี่คือทางเดิน อันนี้เป็นเขตใช่ไหมนี่
ครับผม
อันนี้เป็นเขต
เป็นเขตของทางเทศบาลเพิ่นมาจัดสรรแบ่งกันครับ
แบ่งกัน
ข้างนอกก็มีเขต อันนี้คนพายเรือ คนนำเรือ เป็นวัดเก่าแก่ แต่ไม่มีพระ ในเนื้อที่ 105 ไร่ มีพืชน้ำ พืชบก พืชกาฝาก สมุนไพร
เพราะแต่ก่อนนั้นสิมีด็อกเตอร์ครับ ทางราชภัฏเพิ่นลงมาสำรวจดูครับ
ฮะ ยางนา โอ้โห ใหญ่มาก
ใหญ่เลย อันนี้มันอยู่ในกลางเกาะมัน
ยางนาคู่
เบิ่งเงา
ตัดเอาเงาได้แล้วครับ ส่วนมากเขามาตัดเอาเงาแล้วก็บ่ฮอดเฮือน เฮือนสิล่ม
กลางคืนก็เงียบสงบแล้วนี่ มีแต่เสียงแมงไม้ เสียงนก
อลังการงานสร้างนะครับ ต้นไทร โอ้ คุ้มมานี่เลย เห็นไหม คุ้มมานี่เลย ใส นี่คือก๊อกนี่เลย เห็นไหม ต้นไม้ตัวนั้นนี่คุ้มมาเลย อ้อมมาเลย คุณตา ต้นนี้คุณตา คุ้มมาเลย
โอ้
แถวบ้านของผม
คอแห้ง
บ้านเชียง บ้านนาน้อย บ้านใกล้ๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 32 งวดนี้นะ
32 งวดนี้นะ เพราะว่านั่นวะ
บ้านเชียง บ้านนาน้อย
32 32 งวด
อากาศอำนวย สองเทื่อนะ งวดก่อนก็บ้านเชียง บ้านเชียงสองเทื่อ
โอ้ ต้นนี้สมบูรณ์มากเลยนี่
ต้นยางนา กลับออกมาสู่ทางเข้าที่เดิม